ผมบอกว่าฟุตบอลน่ะ ไม่ควรจะเตะอย่างนั้นเลย
นั่นแหละโอ้ย แล้วควรเตะยังไงไม่ทราบพยอดขมองอิ่ม
หลักสำคัญคือ เอวขารวมเป็นหนึ่ง
เอวขารวมกันนั่นมันก็ต้มมัดแล้วไม่ใช่เตะฟุตบอล
จะเอ้ยจบนี่
มาเหลือเกิน ความมาก โอ้เอฟเฟกต์เพียบเลยไอ้หนุ่มไฟแรง อธิบายดิ
เอวขารวมเป็นหนึ่งคือทฤษฎีที่นักสู้ขวัญใจของผมอดีตราชากังฟูบรูซลีได้อธิบายเอาไว้ในตำรา ถ้านายอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้แล้วก็มาเข้าคอร์สฝึกกับผมสิ
โอ้โหวิชาบ้าบอพ่อมึงสิ
เหย
สภาพมึงแต่งตัวเนี่ยว่าแค่คนเก็บขยะอย่าหลอกกู
เก็บขยะไม่แค่งานบังหน้านะ
นะ
งานแท้จริงผมก็คือเป็นนักวิจัยนะครับ
วิจัยว่าพ่อมึงถึงจนขนาดนี้ใช่ไหมล่ะ
โอ้ ไม่ใช่วิจัยว่าทำไมถึงจะเผยแพร่วิชา
ฮะ
saolin ให้เป็นที่เลื่องลือระบือไกลไปได้นะครับ
มีอะไร
นี่คือนามบัตรของผมครับ
ยืน โอ้โหมึงเขียนเอาเองนี่ใช้ถุงกล้วยแขกอีกด้วยนักเตะบาทามหาการสถานยุทธจักรไม่หนักหัวใครชื่อมึงยาวเหยียด
แม่นแล้วผมเตะแรงมากนะ
ฮะ โอ้ยจะท้าตีท้าต่อยไปหาคนอื่นเถอะกูได้จบการศึกษาผู้ใหญ่มาแล้วไม่ใช้กำลัง
เดี๋ยวฟังก่อนดีกว่า นั่น
อะไรมีอะไรแนะนำ
ดูหมวยเซ็กคนนั้นก่อนสิ
แช่แวบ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 
แช่แว็บแช่แว็บมีเซลแทบพังอย่างนี้มันจะจบวิชา saolin ได้ยังไง
ดูก่อนดูก่อนยังไม่ก่อนหน้านั่นไงจวนแล้วใกล้ถึงที่เกิดเหตุแล้วใกล้ถึงที่เกิดเหตุแล้วใกล้ถึงแล้ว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 
ยังไง ยังไง ว้า
โอ้ย
อะไรกันเนี่ย
ถ้าเธอรู้วิชาตัวเบา saolin แล้วก็ผมต้องเรียกเสาห้าให้ช่วยหรอกนะ
เหรอ
ดูต่ออีกนิดนึง
นี่อย่างเงี้ยแล้วถ้าบอกจ๋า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 มาทีละลูกทีละดอกเป็นเครือยังเฉยเนี่ย
เพราะเหตุนี้วิชาตัวเบาจะเป็นสิ่งสำคัญมาก คุณครับสนใจตีวิชาตัวเบาไหมครับเนี่ยสนใจไหมครับ
ว่าเหรอนี่ก็เบาอยู่อย่าไม่มีตังค์สักบาท
เหรอ
ไปแล้ว
ดูคนดังคนนั้นสิ
ไหน
สนองรู้วิชาฝ่ามือทรายเหล็กของ saolin แล้วก็การจอดรถไม่มีปัญหาเลยดูสิ
จ๋าจ๋า จ๋า เข้าที่
เห็นหรือยังว่าวรยุทธ์มีประโยชน์แค่ไหนกัน คุณนะครับสนใจฝึกวิชาไหมครับเนี่ย
อย่ามายุ่งนะจะรีบไปจับผัวของอีหนู
อ๋อเหรอครับ
อ้าวนี่เฮ้ยเศษเหรียญเนี่ยกูมีเอียวครึ่งหนึ่งนะฮะ
เอ้ยนายอย่างงแล้วสินะแล้วดูนั่นอีกคนนึงเห็นมา
ให้ตัดเสร็จหรือยังมาต้นงิ้วต้นแค่นี้ตัดมาเป็นปีๆนะกูจะเก็บไว้ปีนึงแล้วไม่จ้างละเลิกเลิกเลิกไปเลยไปเลย
นะครับขอโทษครับ
ไปไป
ถ้ามันนั้นรู้วิชาเพชรกระบี่เดียวดายของ saolin แล้วก็การทำงานก็จะง่ายขึ้น
เพลงก็มีเดียวดายเป็นของหัวซานไม่ใช่หรอวะ
วิชาทุกแขนงเกิดจาก saolin น่ะนายไม่รู้บ้างหรือยังไงกันน่ะฮะ
โอ้ ผู้รู้ ผู้รู้ก็ได้
การฝึกกังฟูเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ได้มีแค่การเข่นฆ่าเลือดท่วมจอเท่านั้นนะครับความจริงมันคือศิลปะความห้าวหาญที่ไม่ลบเลือนผมอย่างนะมีความเข้าใจในกังฟูอย่างถ่องแท้แน่นอนที่สุดเลยอ่ะนะครับ
มึงไม่ต้องเทศแล้วกูรำคาญช่วงนี้เต็มทนแล้ว
ยังเทศไม่จบเลยอ่ะ
ไม่จบก็รำคาญหูต้องไปหาลูกค้าเองวันนี้พอแค่นี้แล้วกันมึงให้มันทั้งแสดงทั้งสาธิตพร้อม
โอกาสมาถึงแล้วนะถึงเป๋ก็ฝึกกังฟูได้นี่เนาะ
มึงว่าใครเป๋
เดี๋ยวเอ้ย
เป๋พ่อมึงสิ
อุ้ยเย้ย
ถึงเป๋ก็ขากูไม่ขามึงสักหน่อย
ขอโทษนะเดี้ยง
เบี้ยกับเป๋มันก็เหมือนกันลงวะ
เย้ย
แล้วไงมึงจะเอากูได้ไหม ถอย มึงดูดิมึงดูดิ มึงดูดิเห็นไหมไม่เป๋คว้ามึงถูกอ่ะ
โอ้ย เงย
หายไปไหนเลยทำไม มึงจะเตะให้โดนจานดาวเทียมเลยหรือยังไง
นี่ขยะกองนี้มึงจะเก็บไหมถ้าไม่เก็บกูจะฟ้องสมัครนะ
เก็บสิครับ
ว่าแล้ว
ก็เก็บเร็วสิ
เรื่องอะไรจะไม่เก็บแล้วเก็บครับเก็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 บ
โธ่ไอ้เก็บเศษขยะจะมาสอนวิชาsaolin กับกูกูน่ะศึกษาผู้ใหญ่ระดับ3วัดสิทธาธรรมนะเว้ย
ร้อยวิชาเฮ้ยเฮ้ยปั๊บ
ที่แม่งรั่ว
โอ้ สวยจังเลย ฮ่าแล้วดูของเราหวัดดีแม่โป้ง
ไปจะมายืนทำไมหน้าร้านกูหมองมึงจะมองให้หน้าเหมือนรองเท้าหรือไงอุ้ยกระจกเป็นรอยเลย
เยอะ